สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องตาลนะคะ กับช่องเปิ้ลที่ดินชะอำนะคะ แล้วก็ที่ดินชะอำหัวหินนะคะ วันนี้น้องตาลพามาอยู่ที่ตำบลเขาใหญ่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็พามาดูบ้านและที่ดินเปล่านะคะ ที่ดิน เป็นที่ดินหนึ่งร้อยตารางวาตรงที่น้องตาลยืนนะคะ ส่วนตรงบ้านห้าสิบวานะคะ จะซื้อรวมก็ได้หรือซื้อแยกก็ได้นะคะ ถ้าที่ดินตรงนี้ซื้อแยกเก้าแสนนะคะ ถ้าที่บ้านก็สองล้าน แปดแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ ก็ในส่วนนี้นะคะ มีตัวบ้านนะคะ มีห้องนอนสี่ห้องนะคะ ห้องน้ำสี่ห้อง แล้วก็แถมแอร์สี่เครื่องนะคะ เครื่องทำน้ำอุ่นสามตัว ปั๊มน้ำ แท้งน้ำ เครื่องกรองน้ำดื่มนะคะ แล้วก็ในรายการนี้ฟรีโอนนะคะ ตรงส่วนตรงนี้นะคะ จะซื้อรวมก็ได้นะคะ ก็จะได้มีพื้นที่ในบ้านเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็กว้างขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวบ้านก็คือทำเต็มพื้นที่ แล้วก็เหลือโรงจอดรถก็คือจะซื้อแยกก็ได้ ก็มีโรงจอดรถอยู่แล้วนะคะ คือจะซื้อรวมก็จะได้มีพื้นที่เพิ่มขึ้นนะคะ ส่วนตรงนี้ด้านหลังของคุณอาร์ตนะคะ หรือตากล้องนะคะ ก็จะเป็นวิวเขานางพันธุรัตน์นะคะ โดยรวมมีเพื่อนบ้านนะคะ จากถนนลาดยางเข้ามาถึงที่ดินนะคะ สองร้อยเมตรนะคะ แล้วก็ข้างหน้าจะเป็นถนนลาดยางนะคะ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่ ตลอด เลยนะคะ ข้างๆนี้ก็มีบ้านนะคะ แล้วก็ห่างถนนเพชรเกษม สามกิโลนะคะ แล้วก็ตลาด สองกิโลกว่าๆนะคะ เซเว่นประมาณ สามโลสอง ค่ะ แล้วก็มีโรงเรียนละแวกใกล้เคียงนะคะ มีโรงเรียนนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปดูภายในบ้านกันค่ะ โซนตรงนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเราซื้อรวมนะคะ ตรงนี้ก็ทำเป็นโรงจอดรถก็ได้ หรือว่าเราจะปลูก ต้นไม้แบบว่าที่เป็นสวนอะ ตรงนี้ก็ปลูกได้นะคะ แล้วฝั่งนี้ก็สามารถปลูกเป็นผักที่ว่าต้องลงพื้นได้นะคะ ตรง ตรงนี้ก็ต้นไม้ก็ได้ พวกแคคตัสอะไรพวกเนี้ย ใครอยากเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะคะ ใครที่ชอบนะคะ หรือจะทำมุมนั่งเล่นก็ได้นะ ตรงเนี้ย ส่วนตัวบ้านหันหน้าไปทิศตะวันออกนะคะ อันนี้ก็เป็นโรงรถนะคะ ตรงหน้าบ้าน จะจอดรถก็ได้หรือไม่จอดก็ได้ จะไปจอดตรง ตรงนู้นก็ได้นะคะ
มีห้องเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นโซนนั่งเล่นนะคะ แล้วก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะคะ ตรงนี้ก็มี บ้านเลขที่ตรงนี้นะคะ บ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบหกทับสี่หมู่หนึ่งนะคะ
ไปไหนกันหมดแล้ว
อันนี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ พร้อม ห้องน้ำนะคะ มีห้องน้ำในตัวนะคะ ฮะ อ๋อ
ใครอยู่ห้องน้ำมั่ง มีไหม เปิดได้ไหมหนูเปิดเข้าไปดูห้องน้ำ
ไปค่ะ ไปห้องต่อไปกันนะคะ ตรงนี้ก็จะมี บันไดขึ้นไปข้างบนได้นะคะ มีเสียงน้องหมาเห่านิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็ เป็นโซฟาสำหรับ ห้องรับแขกก็ได้นะคะ มาค่ะมาดู แล้วก็ จะมีห้องน้ำนะคะ ตรงนี้ในส่วนของตรงนี้นะคะ ห้องน้ำนะคะ ผนังเป็นลอฟค่ะ ลอฟ ลอฟเป็นปูลอฟนะคะ
เรื่องนี้ห้องเขาจะโล่งนะ
ตรงนี้ห้องโล่งค่ะ
ไม่เปิด
เปิดม่านก็ได้ เปิดก็ได้นะคะ
ไม่มาเลย
โอเคค่ะ ไปห้องต่อไปนะคะ
ไปก็อยู่เป็นห้องครัวอยู่ตรงกลางนี่
ห้องต่อไปก็จะเป็นห้องครัวนะคะ ห้องครัวจะอยู่ตรงกลางนะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็เป็นห้องครัวค่ะ แล้วก็เจอตู้เย็นนะคะ ต่อมาก็จะมาเจอห้องน้ำอยู่ตรงกลางนะคะ
ห้องน้ำใหญ่ตรงกลางบ้าน โอเค แม่ถ่ายหมด
แล้วก็ถัดมาก็จะเป็นห้องโถงกลางบ้านนะคะ ก็คือจะเป็นห้องโทรทัศน์นะคะ ห้องดูหนังฟังเพลงได้นะคะ โทรทัศน์นะคะ มีโทรทัศน์ ประมาณนี้เลยนะคะ
บ้านสวยนะ
สวยโอเค
สวยนะ
แต่งดีเลย
ไม่รู้รู้สึกว่า
บ้านแต่งดีเลยนะคะ
อร่อยคู่
กระจกเห็นวิวเขานะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นวิวเขานะ บ้านคือคือโดยรวมแล้วอ่ะ รอบบ้านจะแต่งเป็นกระจกหมดเลยนะคะ เป็นกระจกหมดเลย ก็จะเห็นวิวข้างนอกหมดเลย ฝั่งนี้ก็เห็นเขา ฝั่งซ้ายมือของน้องตาลก็เห็นเขานะคะ วิวเขาสวยมาก
บ้านเขาเปิดโล่งเยอะ
ใช่ค่ะ บ้าน บ้านเปิดโล่งเยอะมาก ตรงนี้ก็เห็นเขา
เห็นไหม
มีบ้านรอบๆ คือมันโล่งอ่ะ มัน มันมองสบายตานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชั้นบนนะคะ อีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องเดียวนะคะ นี่นะคะ เราก็เดินขึ้นบันไดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
ไปออกกำลังกายที่นี่
นี้ก็เป็นห้องนอนนะคะ มีห้องน้ำด้วยนะคะ
คือน้องเสี่ยวของคุณ
นี่นะคะ ฝั่งในห้องนอนนี้ มองทางขวามือก็จะเห็นวิวเขาเหมือนกันนะคะ คือหันทางไหนก็เห็นวิวเขาหมดเลยอะ
เข้ารอบๆเลย
เขาล้อมรอบเลยนะคะ สวยสวยมาก บ้านเปิดโล่งนะคะ ออกแบบก็คือดีอะ น้องตาลชอบ มีตังค์น่าเอา <laughs> ตอนนี้ก็เปิดบ้านมาก็จะเป็นห้องแต่งตัวนะคะ แล้วก็ห้องน้ำนะคะ นี่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ โอเคค่ะ นี่นะคะ โอเคค่ะ โอเค
โดยรวมแล้วเป็น สไตล์
โดยรวมแล้วสไตล์แบบไหน ใช่ ทำสไตล์แบบคล้ายๆร้านกาแฟหรือคาเฟ่อะค่ะ แต่ว่าเป็นเป็นบ้าน
เออขึ้นขึ้นมาก็ มาไปดู
หนูยังไม่ได้
ค่ะ เดี๋ยวไปข้างล่างกันนะคะ ในส่วนนี้นะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอเสริมนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเดินลงไปพูดข้างล่างค่ะ ตรงนี้นะคะ อ่า จากที่เปิ้ลคุยกับพี่เขานะคะ พี่เขาบอกว่าที่เขาขายนี่เพราะว่าเขาต้องการกลับบ้านไปอยู่ที่นครปฐมนะคะ เพราะว่าลูกสาวกำลังจะสอบเข้าเรียนที่อินเตอร์ได้นะคะ ก็เลยต้องพาลูกสาวย้ายไปอยู่ที่ ย้ายไปอยู่บ้านใกล้ๆกับโรงเรียนอินเตอร์ของลูกสาวนะคะ แล้วก็เลยประกาศขายบ้านหลังนี้นะคะ บ้านสภาพดีนะคะ บ้านเพิ่งมาอยู่ได้แค่สามปีเองนะคะ ก็ตกแต่งสไตล์อินดี้อะค่ะ อ่า สไตล์คาเฟ่นะคะ ผนัง loft นะคะ แล้วก็ทุกมุมนะคะของบ้านจะมองเห็นวิวภูเขาชัดเจนค่ะ บ้านจะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะคะ อ่า ถนนหน้าบ้านจะอยู่ทางทิศเหนือของบ้านนะคะ แล้วก็ขับรถออกไปจากบ้านไปถึงถนนลาดยางเส้น หนึ่งศูนย์สี่ห้า ไปหาดบางเกตนะคะ แล้วก็ไปเพชรเกษมนะคะ ออกไปจากบ้านนะคะ ไปถึงถนนลาดยาง หนึ่งศูนย์สี่ห้า เนี่ยประมาณ สองร้อย เมตรนะคะ เลี้ยวซ้ายไปหาดบางเกตประมาณ เจ็ด กิโล เลี้ยวขวาจากถนนนะคะ ไปถนนเพชรเกษมประมาณ สอง กิโลนิดๆนะคะ แล้วบริเวณนี้จะมีเพื่อนบ้านอย่างที่เปิ้ลถ่ายให้เห็นตอนช่วงต้นๆนะคะ จะมีเพื่อนบ้านตลอดนะคะ แต่ก็ยังมีพื้นที่ที่เหลือนะคะ สามารถซื้อเพื่อที่จะอยู่อาศัยก็ได้ ปล่อยเช่าก็ได้นะคะ แล้วตรงนี้อยู่กันแบบพี่ๆน้องๆนะคะ เป็นแบบ อ่า พี่น้องดูแลกันนะคะ ฝากบ้านกันได้นะคะ นี่นะคะ พี่แกตกแต่งบ้านได้สวยงามมากนะคะ ก็สไตล์อินดี้นะคะ แกก็เป็นคนชอบอะไรที่มันง่ายๆนะคะ อุปกรณ์ตกแต่งก็บางสิ่งบางอย่างแกก็ไม่ได้คิดนะคะ แกขายในราคา แกบอกว่าต้นทุนเลยนะคะเนี่ยที่ตกแต่งบ้านไปด้วยอะไรด้วย รวมถึง อ่า ที่ดินแล้วก็การสร้างบ้านนะคะ เพราะว่าแกอยากขายเพื่อจะกลับไปอยู่ที่ อ่า ศาลายานะคะ แล้วตรงนี้นะคะเห็นวิวภูเขารอบด้านเลยค่ะ แม้กระทั่งวัสดุภายในบ้านนะคะ ที่นั่งตรงห้องไหนก็จะเห็นมองวิวภูเขาได้ชัดเจนนะคะ สำหรับพี่ๆท่านใดที่อยากได้ที่ดินและบ้านที่อยู่ติดกับวิวภูเขานะคะ อยู่ใกล้ๆภูเขาแล้วก็การใช้ชีวิตสะดวกสบายนะคะ อยู่ใกล้ถนนเพชรเกษมด้วย หาของกินของใช้ง่ายนะคะ แล้วพี่แกบอกว่าสามารถซื้อเป็นที่เปล่าก็ได้นะคะ เฉพาะที่เปล่า แกก็แบ่งโฉนดไปแล้วนะคะ หนึ่งร้อย ตารางวา แกขาย เก้าแสน บาทนะคะ ถ้าเป็นตัวบ้านอย่างเดียวก็ได้นะคะ เนื้อที่ ห้าสิบ ตารางวา ขาย สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท หรือว่าจะซื้อรวม สอง แปลงเพื่อจะได้เนื้อที่เยอะขึ้นนะคะ เพื่อจะมีพื้นที่จอดรถ พื้นที่ อ่า ทำผักทำสวนนะคะ หรือว่าตกแต่งเป็นร้านคาเฟ่อีกก็ได้นะคะ ก็ที่ราคา สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาทนะคะ ในราคานี้คือฟรีโอนนะคะ